สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถไถมือสองกันบ้างนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นยางรถไถมือสองสภาพสวยนะคะ เป็นยางฮังเอนะคะ ขนาด 13.6-26 เซโลแทรกเตอร์ขนาด 45-51 แรงม้า ตัวนี้ไม่ป่าไม่รั่วไม่แตกลายงานนะคะ รหัสยาง 054 นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้งรหัสยางกันด้วยนะคะ เพื่อจำได้ไม่สับสนเนาะ 054 นะคะ ตัวนี้ราคาเส้นนี้นะคะ มีเส้นเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,800 บาท รวมส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุ้มสุดๆเลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ยางนะคะ ที่แบบแบ่งขายเส้นเดียว เพราะว่าเสียเส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องการซื้อแบบคู่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยฮังเอรหัส 054 ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้แบบคู่นะคะทางร้านเราก็มีจำหน่ายเดี๋ยวโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ID Line นี้ได้ตลอดเลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมารับเองหน้าร้านได้เดี๋ยวทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้เนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจยางก็ติดต่อกันมาได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ